รักที่ทำให้เจ็บหัวใจ โทษใครมันจะอยากจำแต่ยิ่งบอกซ้ำๆก็ยิ่งตอกและย้ำว่าทำไม่ได้
คุณปิดเพลงฉันทำไม
คุณชวนผมกับมาริสาไปบ้านเขาใหญ่ด้วยทำไม
ฉันก็แค่อยากชวนคุณกับคุณมาริสาไปพักผ่อนด้วยกัน
ถ้าอยากไปก็ไปกับพี่ทัศน์สองคนสิ มาชวนผมไปด้วยทำไม อยากให้ผมเห็นคุณกับพี่ทัศน์สวีทกันมากงั้นเหรอ
คุณไทม์คะ เราคุยกันแล้วนะ ว่าเราต่างคนต่างต้องเดินไปข้างหน้า ที่ฉันชวนคุณกับคุณมาริสาไป ก็เพื่อที่คุณจะได้มีเวลาอยู่ด้วยกัน
ถ้าผมอยากจะอยู่กับเขา ผมอยู่เองได้คุณไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมาบังคับผม
ถ้าฉันไม่ยุ่งคุณก็ใช้เวลาแบบนี้ไปเรื่อยๆ คุณก็ไม่ได้เริ่มใหม่กับเขาสักที คุณก็รู้ เวลามันไม่ได้มีมากอย่างที่คุณคิด เลิกยื้อสักทีเถอะค่ะ
ผมพยายามแล้วนะ
คุณอาจจะยังพยายามไม่มากพอก็ได้ค่ะ ฉันได้ข่าวว่าบ้านที่เขาใหญ่สวยมาก บรรยากาศที่นั่น อาจจะทำให้คุณกับเขา ได้เริ่มต้นใหม่กันได้ง่ายขึ้นก็ได้ เชื่อฉันนะ ถ้าคุณทำได้ มันจะดีกับตัวคุณเอง
แล้วมันจะดีกับคุณด้วยใช่ไหม ตอบผมสิว่าใช่ไหม ถ้าใช่ ผมจะทำ
ใช่ค่ะ มันจะดีกับฉันด้วย
บอกตัวเองให้ลืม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 ครั้งที่ร้อยที่บอกหัวใจ มันก็ยังไม่ฟังว่าควรทำไง เหมือนว่าใจมันทำเป็นไม่ได้ยินทุกทีพยายามลืมเท่าไรอยากลืมเท่าไรยิ่งคิดถึงเธออย่างนี้ครั้งที่เท่าไร ก็ต้องพ่ายแพ้หัวใจอยู่ดี อยากลืมฉันก็ยิ่งจำ ครั้งที่ร้อยที่บอกหัวใจ มันก็ยังไม่ฟังว่าควรทำไง เหมือนว่าใจมันทำเป็นไม่ได้ยินทุกที พยายามลืมเท่าไรอยากลืมเท่าไรยิ่งคิดถึงเธออย่างนี้
อาจมีสักวันที่เราเดินตรงเวลา วันที่เข็มนาฬิกาของฉัน
IQIYI。